บอกลูกบอกหลาน
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ได้เลขอะไรครับ
เมื่อกี้ ของปู่ ปู่ให้แล้ว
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 จำไม่ได้ครับจำไม่ได้
ปู่ก็บอกแล้วว่าได้ได้ไงครับเข้าใจไหมครับ
ได้ได้อ๋อได้ครับ
อืม
ปูปู
หนึ่งสองเก้านะครับ หลวงปู่จะย้ำเมื่อกี้หนึ่งสองเก้า ลองมาเรื่อยๆนะครับผม
เอาเลยจะได้เยอะๆเยอะๆเลยนะ
บานเร็วบาน
ของ ฮะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดกูยังไม่เคยรู้จักหนูเหรอ รู้จักตั้งนานแล้ว สมบัติตรงนี้เยอะเลยนะ
อืม
สมบัติตรงนี้เยอะเลยนะ
เยอะแยะเลยที่นี่สมบัติเยอะแยะเลย
ของหลวงหลวงปู่เยอะเลยนะครับผมนะ
ครับ อืม
หนูหนูบอกปู่ให้แล้วหลวงปู่ให้แล้ว
อืม
ใช่ ตัวเองก็ได้อยู่ใช่ ตัวเองก็ได้อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินจากทีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับก็พาท่านผู้ชมเดินทางมาถึงบ้านตะมูงตำบลโคกเพชรอำเภอ ขุขันธ์นะครับจังหวัด ศรีสะเกษนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ก็เดินทางมาที่นี่มานำองค์ปู่สวงองค์ที่ห้าที่เราได้ปั้นขึ้นนะครับก็ได้นำมา ประดิษฐานไว้ที่บ้านตะมูงนี้นะครับเพื่อว่าให้พ่อแม่พี่น้องที่นี่ชาวบ้านที่นี่ที่ศรัทธาในองค์ปู่สวงที่ปู่สวงเคยมาอาอยู่ที่นี่นะครับครั้งเมื่อตอนที่ท่านยัง มีชีวิตอยู่ ท่านท่านมาอยู่ที่นี่นะครับครั้งที่ท่านมีชีวิตอยู่ตอนที่เป็นต้น ต้นมะขามอยู่ใต้ต้นมะขามท่านก็ได้อาบน้ำสรงน้ำอยู่ที่นี่นะครับก็ก่อนที่ท่านจะ ละสังขารไปนะครับก็ชาวบ้านก็ยังศรัทธายังเชื่อมั่นในปู่สวงก็วันนี้นะครับก็ได้มานำรูปปั้นนะครับองค์ที่ห้าที่เราได้ประดิษฐ์ได้ปั้นกันขึ้นมานะครับวันนี้ก็เอามาไว้ที่นี่นะครับไว้ที่นี่เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้มากราบขอโชคขอลาภสักการะบูชาเกี่ยวกับความศรัทธาขององค์ปู่สวงเพื่อยึดมั่นนะครับเพื่อยึดมั่นนะครับอ่ะนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูว่าปู่คำแสนทำพิธีและจะมีตัวเลขอะไรมาให้หรือชาวบ้านที่เนี่ยชอบตัวเลขอะไรนะครับก็มาติดตามชมมาติดตามกันดูว่า <coughs> ชาวบ้าน เขาจะมีเลขอะไรหรือจะเข้าอีกไหมจะได้เฮกันทั้งหมู่บ้านอีกไหมเพราะบ้านนี้ได้ข่าวว่ามีแค่สี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะครับก็ชาวบ้านเนี่ยเนี่ยสี่สิบกว่าหลังคาเรือนผมดูแล้วแทบมากันทุกคนนะครับทุกบ้านแน่ๆเลยครับเพื่อว่ามา เมื่องวดที่แล้วหลายงวดนะครับก็งวดก่อนนั้นก็ได้โชคได้ลาภงวดที่ผ่านมาก็ได้โชคได้ลาภนะครับงวดนี้ก็มาตามติดกันต่อว่าชาวบ้านจะมีตัวเลขอะไรและจะได้เลขอะไรกันเอามาติดตามชมกันครับตอนนี้ปู่คำแสนกำลังอ่า ทำพิธีอยู่นะครับมาติดตามชมกันครับ
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อคุณพระพุทธเจ้า
ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ประมาท
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนา
ไม่เจตนาก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้
ตามก็ติดเล่น
ตาเงาไอ้ลูก เงาก็เงาไง
บรมีថ្ងៃនេះកូនចៅទាំងអស់ទាំងឡាយបានអញ្ជើញរូបមឿនលោកឪមកនៅក្រសួងស្រុកត្រមូងឬក្រសួងអំពិលធំថ្ងៃនេះយើងได้បានអញ្ជើញដួងពីលឹងលោកឪមកនៅក្នុងរូបកាយសង្ខារ ពុទ្ធាំបរមយំធម្មំបរមយំមហាអស័យបរមយំសាធុនមោតស្សៈភគវន្តោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវមានតែថ្ងៃយប់នៅទៅឬគូអយជោប្រសាបទាំងថ្ងៃទាំងយប់បាពលបំរាភុំមាប្រកាន់ដែលនៅសន្តិគ្រប់ទិនេនេនុរងតសាលព្រះភូមិចៅទីទាំងក្រុងបាលីក្រងជ្រាបកូនខ្ញុំជយន្តុទេវាអទាំងទេវតាអយមកប្រជុំមកអយយយលពួត្រជាត្រជុំសកអទាំងខ្ញុំមនុស្សសាទផងចលាតលាវេសមេខ្ញុំសូមអញ្ជើញទេវតាដែលនៅសន្ធិដ្ឋនៅឯងនៅអូនស្ទឹងទៅពីងបឹងខ្លងទើទួយធំផាអញជើញពីលឹងលោកអោសួងមួងពីដើមឈើទូចដើមឈើធំទើបអញ្ជើញពីលឹងលោកអោសួងមកពីភ្នំត្បែងទើបអញ្ជើញពីលឹងលោកអោសួងអំពីព្រះសូទាំងប្រាំបួនតំណប់សំក្រុមអយមនោនងក្នុងរូคุณเยือกទាំងឡាយជួយរាប់ទទួលពេញបំផលឲ្យកូនឲ្យចៅមានបរមីកំពុងខ្ពស់លុះលឿធ្វើទៅដល់ស្ដេចដល់បជីនើលោកអោអាយុវេណោសុខំพลังสิทธิวิจี ภาวันตุเมโทเมทลาทไล ตืบเตียงพบไตรเกษมสารสาโต โจรบอกประเป็นประพัลบรมีอันนี้มนต์เราเอาเจียนต่อ เออรับตะตูเลยน้องแล้วบางปูนรับเราเอาโนนี่เฮบันเกิดจีกำลังจัดเกิดจีกำลังใจ โอ้ยเมียนบรมีกระพง
วันนี้ที่เก้า
เราเอาโมวันที่เก้า
วันที่เก้า
เก้าโมเฮ้ย
เก้าเลย
เออเก้าโมเฮ้ยเก้า
เก้า
เก้าเก้า เก้าเอ้ย เก้าหนึ่งเองประมาณหนึ่งองค์เก้าหนึ่งหนึ่งสองเก้าตัวยังกี่ได้นะเกือบเด็กเด็กน้องเราเอาโอ้ยเก้าเก้าเก้าโมเด้อ
เก้าเก้า
มวนเราเอา
เก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่งเก้าสอง
นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย ขีนังกายคัมมังวาจาคัมมังปะทาคินังปะทา มโนคัมมังปณิทิเตปะทาคินาปะทาคินานิกาต นลพันตาเต ปะทาคิเนสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพ นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุ
อันนี้ก็จะเป็นรถที่นำองค์ปู่สวงมานะครับ จะไปดูเลขทะเบียนรถกันนะครับ ที่เลขทะเบียนที่ กสนะครับกส หกห้าหนึ่งศูนย์กสหกห้าหนึ่งศูนย์นะครับ อย่าลืมนะครับเลขหกกับเลขเก้า อาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้นะครับ เลขหกกับเลขเก้าอาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับถึงตัวเลขแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเดินทางมาที่
ทาทุคาโรคมยาเวรา
อีกหนึ่งสถานที่ที่ ปู่สวงเคยมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็เคยที่มา อยู่ที่นี่หนึ่งคืนนะครับก็มาอยู่ที่ต้นมะขามต้นนี้นะครับก็มาได้ส่งน้ำอาบน้ำอยู่ที่นี่นะครับ จากเรื่องเล่าของคุณพ่ออดีตคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับ
สิริอายุจวันโนจะโภ เอาคือ
นะครับ
เออ
เก้าหนึ่งโซกเนาะ
เล่า เออ
โอ้ยเจ
หนึ่งสองเก้านะครับผม
เก้าหนึ่งโซกหนึ่งโซกเก้า
แบ่งกันคนละครึ่งนะครับผมครบกัน
เจ็ดเก้า หนึ่งสองเก้านะครับที่น่าจะเป็นไปได้นะครับตัวนี้นะครับปู่ ว่าเลขเก้านะครับหนึ่งสองเก้าแล้วก็โยนกล้วยนะครับอาจจะเป็น
ดังดังดังเอา
รับแม่น นับนับนับยายยายนับนับก่อนนับก่อน นับนับก่อนนับก่อน นับก่อน สิบสามอันนี้สิบสามครับ เลขสิบสามพอดีเลย
กล้วยอันที่สองที่หนึ่งสิบสองอันที่สองสิบสาม สิบสี่
มูชื่ออะไรก็จะมัน
เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด
ปูปู ปูจะ
เจ็ดเจ็ด บุญตนับกะซีเจ็ดสี่รีบไปแจงปีร
นี่ไง นะครับปู่นะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนะครับผม
ถูกแล้ว
เลข
ได้แล้วครับผมปู่ถูกแล้วนะครับปู่นะ ปู่ให้แล้วแล้วปู่ให้แล้ว ครับผม
เราปูให้แล้ว
ใช่ ตัวเองก็ได้อยู่
ได้เลขอะไรอ่ะครับ
ได้อยู่
เจ็ด
ที่ผ่านมาตัวเองก็ไข่เยอะได้เยอะใช่ไหม
ครับผม
ใช่นะครับผม
ปูให้เลขอะไรครับ ปูเนี่ยข้างหลังเขายังไม่ได้ฟังเลยได้เลขอะไรข้างหลัง
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ได้เลขอะไรครับ
ของปู่ ปู่ให้แล้ว
ปูให้แล้ว
ให้แล้ว
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้
ปู่ก็บอกแล้วว่าได้ได้ไงครับเข้าใจไหมครับ
อืม
ปูปู
หนึ่งสองเก้านะครับ
เอา
ถูกแล้ว
แรกเลยนะครับหนึ่งสองเก้า ต่อไปก็อันนั้นก็จำลองมาเรื่อยๆ
เอาเลยจะได้เยอะๆเยอะๆเลยนะ
บานเร็วบานได้เร็วได้เร็วก็เด็ก
ได้แล้วได้แล้วหนึ่ง
ให้ได้เลยนะหลวงปู่นะ
ได้แล้ว เอาเอาไปเลขอะไรดี
ปูอารมณ์นิดหนึ่งนะ
อืมเอาลงนิดนึง
นิดเดียวนะ ใช่แล้วครับผม
ใช่แล้ว ปูให้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสอง
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดอ้าวพูดไปแล้วเหรอ
พูดไปแล้ว
เอ้ยเหรอ มีหนูก็บอกว่าลงนิดหนึ่งนะ
ลงนิดหนึ่ง
ลงนิดหนึ่งลงหน้าลงหลัง
ไม่อย่างนี้นะอย่างนี้นะนิดเดียวนะ
ลงตัวใหญ่ตัวเล็กลงตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ลงตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
อะไรครับ
เก้าหนึ่งสองลงตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
บอกว่าลง
ลงนิดเดียวไงหนูก็บอก เข้าใจไหม
ลงเป็นศูนย์
นิดเดียว
นิดเดียว
อืมใช่
ลงเป็นศูนย์
ครับผม
เก้าหนึ่งศูนย์ นะ
อามาคาราน
เอาละ
ปฏิฆาตุหนา
เก้า
ปูปูเมื่อคืนก็เห็นอยู่แล้ว
ทะเบียนรถทั้งนั้นเลย
ทะเบียนรถหลวงปู่มาเนี่ย
อ่าเลขทะเบียนรถ
หกห้า
หกห้าหนึ่งศูนย์ บอกให้ลงนิดนึงเป็นเก้าหนึ่งศูนย์ เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันเนาะ
ปู่ยังไม่เคยรู้จักหนูเหรอ รู้จักตั้งนานแล้ว
แล้วก็ไม่เห็นหนูมาหาจะเคย
หนูก็ยังเดินสังขารยังไม่ได้นะคะพี่พี่ปู่นะ
เดี๋ยวจะให้เดินได้แล้ว
ครับ ปู่ต้องทำให้หนูดีขึ้นนะครับ ใช่ไหมครับ
เรื่องกระปุกเอกโน่นนะจ๊ะ
ไม่ปู่หนู หนูจะเอาลงไปนู่นเลย อ้ายไม่ได้เลย
ไม่ได้โชคแล้วเนี่ยไม่ได้โชคแล้ว
อ่า
นักตี
น่าเนี่ยเราเบอร์
อ้าว น้องกุมารเข้า
กูก็ตกมาใส่
พี่มัมพี่มัมทำอะไรครับ
มาบอกหลวงปู่ก่อนเอาไปข้างนอกก่อนแป๊บนึง
เอาก็ได้กะ
เตะเต้า
เอามาจ้าเออ
ไป
ปู
ยัดไปคือรีบดูเปลี่ยนไป
ยายยาย
จู
นี่ตรงนี้ด้วย
อ้อยครูสนม
ของ นี่อยู่ตรงนี้ด้วย
มีของอยู่ที่นี่ด้วยของโบราณ
ส่งลูกตาไว้แล้วเด้อ ส่งลูกตาไว้
อ่าฮะนอนไปจ้ะนุ่ม
สมบัติตรงนี้เยอะเลยนะสมบัติตรงนี้เยอะเลย
เยอะแยะเลยที่นี่สมบัติเยอะแยะเลย
ปู่เยอะเลยนะคะผมนะ
แจก
หนูหนูก็บอกว่าตรงนี้บริเวณ
บริเวณนี้เยอะใช่ไหม
หนึ่งนะตรงนี้นิดหนึ่ง
ตรงนี้หนึ่ง
เพราะว่าเป็นของโบราณเยอะใช่ไหมปู่
ตรงนี้ด้วยอันนี้หนึ่ง
ตรงนี้ด้วยใช่ไหมปู่
ใช่ครับผมแล้วก็ตรงบริ
บริเวณนี้
หลวงปู่ หลวงปู่เยอะเลย
เยอะเยอะมาก
นี่ยายเอามาเยอะเลย
ยายเอามาเยอะอ้าวยายแบ่งลูกแบ่งหลานบ้างยาย
นี่ของของนี่นี่เยอะเลย
อ่าของ
นะเยอะเลยนะ
ยายได้เยอะเลย
ใช่เยอะเลยทำไมไม่เอาดู
ยายได้เยอะไม่ได้ได้
อืม
อะไรจะโยนแตงโม โยนแตงโมเหรอ ปู่จะลงแตง ให้แตงโมกุมารเอาไปกิน <laughs> ศูนย์ไงกุมารอยากได้ศูนย์ต้องศูนย์ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆเลยให้ศูนย์
<laughs> ให้กุมารศูนย์ตัวใหญ่ๆ <laughs> นี่ศูนย์ตัวใหญ่ๆไงลงลงลงแต้มหนึ่ง
อันนี้ศูนย์ตัวใหญ่โอ้ยได้ได้ได้
ศูนย์ตัวใหญ่เลย
ขาตัวมันมการติติขาทีราการติติขาถือรัตรามา
ของใหญ่ได้ของใหญ่
ระวังเด้อเดี๋ยวกุมารโยนไป
สุอนาการติติขาแสนเมอนาการติถูกแล้ว คนนี้มาการตินะหลวงปู่นะ อันนี้ปู่นะ
ระวังเด้อ
นภทีราการตินะการตินะ สุอนะขเมตนะ อย่างนี้นะครับผม
อ่า
ปู่ ปู่
โอ
ปู่
้ อ้าว
ใช่แล้วนะครับ
ให้แล้วนะศูนย์ตัวใหญ่ๆ
สุอนะกรติ ติถีรากรตินะกรติอ้าว
โอ้ให้คืนโอ้ยนึกว่าจะให้ไปทางนู้น ให้คืน
ไปเลย
โอ้ยจะเอาเอาก็เอาหนึ่งศูนย์
เอาไปเลย เอาไปเลย
อ่าเอาไปเลยเอาไปเลย อ่าศูนย์แท้ๆ อ่าโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
เอาเอายายตามอดรูปเด้อ
กุมารมากๆจุดเทียน
ปู
ถวายปู่
พี่ปู
ใจนะ
สาธุครับปู่ครับ
สาธุสาธุขอให้หายไวๆเด้อ
ครับผม เดี๋ยวหนูเอานี้ก่อนนะ
โอมเลย
จ้ะ
เคยถูกหวยกับปู่ไหม
ไม่เคยเลยจ้ะ
ไม่เคยเลย
ไงไม่เคยเห็น
แสดงว่าไม่เคยดู
งวดก่อนได้อยู่จ้ะ
<laughs> คนนี้คนนี้ได้เยอะนะ คนนี้ได้เยอะสี่ห้าหมื่นคนนี้ก็ได้เยอะ
ได้ร้อยคูณร้อย
ได้
สามตัว
ฮะ ลอตเตอรี่มีร้อยคูณร้อยเด้อ
ไม่ใต้ดินร้อยคูณร้อยสองตัวร้อยคูณร้อยสามตัวร้อยคูณร้อย
<laughs> อ๋อสามตัวร้อยคูณร้อยสองตัวร้อยคูณร้อย ได้เลขจากไหน
ป้าเสีย
ป้าเสียอ๋อคนมีดวงมีบุญวันนี้คนมีบุญเดินทางมาที่นี่แล้ววันนี้มีตัวเลขยัง
แกมาบอก นะ
ฮะ
ยังไม่รู้เลย
ฮะ
ก็เอารถแห่มารถหนู
รถหนูรถ
อ่าก็จะเอานี่แหละ
อ่าหกห้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
อ๋อรถแห่หกห้าหนึ่งศูนย์ก็ซื้อเก็บไว้เนาะ
มีป้ายแดง
ป้ายแดง
อ่ะ
อือหืออันนี้
เลขตัวเดียวกัน
อันนี้
เอาไป
อันนี้ไม่ได้เอามาใช่ไหมเอาคันนี้มา
คันนี้แหละคันเดียวกันนี่แหละ
คันเดียวกันอ๋อ
เดียวกัน
หนูเดินทางไกลเด้อจะไปดูไบวันที่ยี่สิบเอ็ด
ไปดูไบ เป็นเป็นเรียก
จะไปดูไบแล้ว
เงินต่างหอบหลักล้านคือเงินร้อยล้านเด้อ
อ่า อันนี้ทะเบียนเก่า ก็ทะเบียนเดียวกันนะครับทะเบียนเดียวกันนะทะเบียนเดียวกันอัน
สองคนกับแฟนทำงานที่ดูไบจ้ะ
อันแรกหก
ทำงานที่ดูไบ
หกห้าหกห้าหนึ่งศูนย์อันนี้เป็นห้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับจาก ทะเบียน ชอบเป็นพิเศษ
ก็เป็นพิเศษ
จะไปดูไบวันไหน
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ที่ยี่สิบเอ็ดอื มก็ขอให้เดินทางไปโดยสวัสดิภาพนะครับ โชคดีเนาะสาธุสาธุนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาหาปู่คำแสนด้วยนะครับ หลังจากได้โชคได้ลาภบอกว่าได้เป็นแสนมั้งเนี่ย ได้เป็นแสนอยู่เนาะสองเพราะว่าถ้าสามตัวตรงสามตัวโต๊ด แล้วก็สองตัวนะก็ถือว่าได้เป็นแสนนะครับ โอ้เป็นคนที่มีดวงมีโชคมากๆเลยวันนี้
สัมภาษณ์น้องให้หน่อย น้องชอบตัวไหนวันนี้ น้องที่มาที่จะเดินทางไปดูไบนะ
เขา
ชอบเลขอะไร
ก็เขาชอบเลขอะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะเอาแบบสุดๆ
ชอบเลขอะไร
ชอบเลขอะไรหนึ่งศูนย์
สุดๆชอบเลย
หรือว่า
เลขที่ชอบเลขที่ชอบ
ห้าศูนย์
งวดนี้
ยังไม่
ห้าหก
หืม
เป็นคนซื้อ
แฟนซื้ออ๋อ
ชอบเก้าหนึ่ง
อ่า
ชอบเก้าหนึ่ง
ชอบเก้าหนึ่งอ่าโอเคเก้าหนึ่งเลขกับเลขปู่นะ
อุ้ยตรงกับเลขปู่เลย ตรงกับเลขปู่เลย
เก้าหนึ่งนะครับ เลข ปู่ให้เก้าหนึ่งเก้าสอง
จ้าจ้า
แล้วก็เก้าศูนย์นะครับอ่าเลขที่ปู่ให้
ชอบเก้าหนึ่งกับกับเลขรถใช่ไหมกับเลขรถใช่ไหม
ที่ตีความหมายวันนี้
เลขรถ
เลขรถเลขรถเลขอะไรฮะ
จะ
หกห้าหนึ่งศูนย์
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 อ่ากส
อ๋อ
ทะเบียนกรุงเทพ เอยอยุธยา
อยุธยา
อยุธยา
อืมอ่ะโอเคครับ
เป็นรถเองบ่
รถตัวเอง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูทะเบียนรถหน่อยนะ
อืมไปไป
ไปไปไปดูทะเบียนรถด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
อืม
ឲ្យមានជោគមានលៀប เด้อ
ออยเมียนโชคเมียนเรียบ
อืมបាន ជោគបានលៀប
ลูก เอาสวกมโนสเสรยังไงก็
បាន បានជោគ ធំเด้อแม่ចាស់เด้อ
ออย บานโชคบานเรียบเด็กๆติดมือคืนเนี่ย ใหญ่ทะเลโอ้ยน้อยคุยตะเปกอยู่รางเจ็บปรับ
បានហើយ អើយហើយ
อาเจก็บออาปรับง่ายก็ปรับอืมยังหน้าติดติ
อืม
น้องเอาปรับยังหน้าติดติ
หลวงพี่ยังไม่ทันกลับได ติ๊กมันรู้ไหมนะว่าหลวงพี่มาทันกลับ ยังไม่ทันกลับไป